ความทรงจำของการมาอังกฤษเป็นครั้งที่สองของผมรอบนี้ เป็นช่วงเวลาของฤดูร้อน อากาศที่นี่ดีมากครับ นอกจากจะมีแสงแดดอบอุ่นที่โรยตัวจากขุนเขาลงมาแล้ว ยังมีความหนาวเย็นของลมที่พัดผ่าน หัวใจแล้วก็ความรู้สึกของเราด้วย วันเวลาแห่งการใช้ชีวิตใน สหราชอาณาจักรหรือว่า ยู เค หรืออังกฤษ คือช่วงเวลาที่ผมได้มาทบทวนประสบการณ์ชีวิตและตกผลึกของการรับรู้ของความเป็นมนุษย์ การเดินทางไกลทั่วยุโรปในฐานะที่เป็นโค้ชหรือเป็นครูทางจิตวิญญาณนั้น สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับ พวกเราทุกคนก็คือว่า แสวงหาในสิ่งที่ใช่ ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา แล้วก็ปลดล็อกชีวิตของเรา คุณอาจจะรู้ว่าชีวิตที่ยิ่งใหญ่นั้น แท้จริงแล้วมันก็อยู่ในตัวเรานี่เอง อย่าเสียเวลากับการที่จะสับสนหรือว่าวุ่นวายกับตัวเองมากเกินไป มีความรักแล้วก็มีความสุขอย่างแท้จริง คุณก็จะพบกับชีวิตที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงครับ คนส่วนใหญ่มักจะมีข้อแม้กับชีวิตอยู่ทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จ หรือแม้แต่เรื่องที่ตัวเองปรารถนา ตอนที่ผมอยากจะเดินทางไปทั่วโลกครั้งแรก ข้อแม้ของผมหรือความกลัวก็คือ ผมไม่เชื่อว่าผมจะเดินทาง รอบโลกได้ หรือว่าเดินทางเพื่อจะ ถ่ายทอดประสบการณ์แห่งความเป็นโค้ช หรือความเป็นครูทางจิตวิญญาณได้ แต่เมื่อชีวิตของผมผ่านมาอีก สามสี่ ปีต่อมา หลังจากผม ศรัทธาในสิ่งที่ผมเชื่อ และลงมือทำอย่างแท้จริง ผมจึงได้เดินทางไปเกือบทั่วทุกมุมโลก เพื่อที่จะปลดล็อกชีวิตของผู้คน ในฐานะที่เป็นครู ในฐานะที่เป็นนักจิตวิญญาณวิทยา ผมพบว่าโลกใบนี้กว้างใหญ่และมีความหมายสำหรับการค้นพบตัวเอง ความสวยงาม ความรัก ความศรัทธาในการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ คือส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของผม และเรียนรู้กับความวิเศษ และความมหัศจรรย์ของโลกและจักรวาล คุณล่ะครับ พร้อมหรือยังครับที่จะค้นพบสัจธรรมของชีวิตยุคไซเบอร์ พร้อมหรือยังครับที่จะเดินทางทั่วทุกมุมโลก จากภายในของหัวใจของคุณ เพื่อค้นพบจิตวิญญาณที่เป็นอิสระของตัวคุณเอง การค้นพบที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการเดินทางไปเห็นอะไรรอบตัวหรือรอบโลก แต่คือการเห็นดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่มันสถิตอยู่ในหัวใจของตัวเราเอง เริ่มต้นที่คุณ เริ่มต้นที่ผม และเริ่มต้นที่พวกเราทุกคน เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ยิ่งใหญ่อย่างที่เราได้เกิดมา และใช้ชีวิตอยู่อย่างงดงาม ให้ผู้คนได้กล่าวขานถึง นี่คือส่วนหนึ่งของการค้นพบสัจธรรมชีวิตของผมที่สกอตแลนด์วันนี้ผมพร้อมแล้วครับ ที่จะเป็นโค้ชและเป็นครูให้กับพวกเราทุกคน